สรุปคำทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ภาพรวมเดือน เดือนแห่งความมั่นคงและงานใหม่ที่ไม่หยุดนิ่ง เดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ ลัคนาชาวสิงห์เข้าสู่เรือนพันธุ บ้าน ที่ดิน ทรัพย์สิน ความมั่นคงในชีวิต ซึ่งหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่เน้นเรื่องพื้นฐานชีวิต และความมั่นคงเป็นพิเศษ ดาวประจำตัว ดาวอาทิตย์ ดาวแห่งความสว่างและพลังงาน ส่งผลให้ชาวสิงห์เป็นผู้ที่ไม่ยอมอยู่ต่ำ และเมื่อขึ้นแล้วก็จะขึ้นสุด ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆ ก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ ยกเว้นอดีตที่ผ่านมาเท่านั้น ดาวแห่งทรัพย์สิน ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนพันธุ ได้ตำแหน่งเกษตร ยิ่งตอกย้ำว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเกี่ยวพันกับเรื่องทรัพย์สินและความมั่นคงจริงๆ การโคจรของดาวสำคัญประจำเดือน 1. ดาวศุกร์เข้าเรือนสหัชชะ หลังวันที่ 4 พฤศจิกายน วันที่ 4 พฤศจิกายน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานหรือกัมมะ โคจรเข้าสู่เรือน สหัชชะ เพื่อน สังคม การติดต่อสื่อสาร และได้ตำแหน่งเกษตร การงานและสังคม การงานจะไม่หยุดนิ่ง ไม่ได้อยู่แค่ที่บ้าน แต่ต้องเดินทางติดต่อสังคม ทำงานกับเพื่อนฝูง หรือทำงานล่วงเวลา OT งานจะหนักมากและมีงานมากกว่าหนึ่งอย่างเข้ามา คำแนะนำ การทำงานหนักนี้ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตร และอยู่ร่วมกับดาวการเงิน พุธ ในเรือนเพื่อนฝูง หมายความว่าการงานและเงินจะอยู่ตรงนั้น ยิ่งขยันและบากบั่น ก็ยิ่งได้งานและได้เงิน ภาพลักษณ์ ต้องทำตัวให้ดูดี ดึงความเป็นตัวเองออกมา อย่าตามใคร การติดต่อสื่อสารจะโดดเด่น และจะนำมาซึ่งชื่อเสียง เงินทองและโอกาส การเรียนรู้เดินทาง การงานของคุณจะไม่เหมือนปีที่แล้ว จะมีงานใหม่ อาชีพใหม่ หรือวงการใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง ชาวสิงห์จะมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การศึกษาหรือการทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อน ความเจริญก้าวหน้ามาจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ และจะมีการเดินทางติดต่อบ่อยขึ้น หรือมีการติดต่อกับชาวต่างชาติมากขึ้น 2. ดาวอาทิตย์เข้าเรือนพันธุ หลังวันที่ 17 พฤศจิกายน วันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัว โคจรเข้าเรือนพันธุ ความมั่นคง ความมั่นคงสูงสุด เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าตัวเข้าเรือนพันธุที่ได้เกษตร ส่งเสริมให้ชาวสิงห์รู้สึกว่าตนเองมีความมั่นคงมากขึ้น ความมั่นใจ แม้สิ่งที่ทำจะเป็นสิ่งใหม่และท้าทาย แต่คุณมาถูกทางแล้ว ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังวันที่ 17 พฤศจิกายน สำหรับผู้ที่เปลี่ยนงานมาแล้ว อาจจะเคยลังเล แต่ช่วงนี้จะได้รับพลังให้สู้และก้าวต่อไป คุณจะพบความสำเร็จสูงสุด 3. ดาวอังคารเข้าเรือนพันธุ หลังวันที่ 27 พฤศจิกายน วันที่ 27 พฤศจิกายน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนพันธุ หรือกัมมะ เข้าเรือนพันธุ การงานและชื่อเสียง มีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ขึ้น มีเกียรติสูงส่ง หรือได้ติดต่อกับคนที่มีชื่อเสียง คนเหล่านี้จะมาเป็นทีมเวิร์กและผู้ช่วยเหลือทำให้การงานมีความก้าวหน้าอย่างมาก โอกาส high-end อาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจ การค้าขาย หรืองานในระดับ high-end ทีม support เพื่อน สังคม คู่ค้า และ connection จะเป็นทีมเวิร์กคอยโอบล้อมและสนับสนุนคุณทำให้ชาวสิงห์เป็นเหมือนราชา หรือราชินีในป่าใหม่ ที่อุดมสมบูรณ์กว่าป่าเดิมที่เคยอยู่ การเงินและความรักคำเตือนสำคัญ การเงิน ดาวการเงินพุธยังคงอยู่ในเรือนสหัชชะ การติดต่อ ไม่ได้อ่อนแรง มีรายรับปกติ และมีรายได้พิเศษจากงานใหม่ๆ เข้ามาเสริม การจ่ายเยอะอาจเกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่อความมั่นคง แต่ไม่ทำให้เกิดความเสียหาย ความรักคำเตือน ดาวคู่ครองเสาร์โคจรอยู่ร่วมกับดาวราหูในเรือนปัตตนิ คู่ครอง คู่รักยังคงรักกันดีและมีความชื่นมื่น จุดอ่อน คู่ของคุณเป็นคู่มิตรใหญ่ที่ส่งเสริมให้คุณโชคดีทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน และโอกาสต่างๆ หากคุณทะเลาะกับคู่ครองหรือคู่มิตร จะส่งผลให้การงานและการเงินของคุณแย่ตามไปด้วย ข้อคิด ต้องรักษาสัมพันธภาพกับคู่ครองหรือคู่มิตรไว้ให้ดี เพราะเขาคือผู้ทรงอิทธิพลให้คุณโชคดีไปในทุกด้าน ข้อสรุปสุดท้าย ดาวพฤหัสบดีเป็น backup ให้กับคุณในเรือนวินาศลับหลัง หากคุณมีศีลธรรมอยู่ในตัว ไม่ทำผิดในเรื่องศีลธรรม และคิดทำแต่ความดี ความเจริญก้าวหน้า ชื่อเสียง เงินทองก็จะรุ่งเรือง รุ่งโรจน์และรวยพุ่งแรงอย่างแน่นอน